ส่งงานครับ Honda Jazz GE นะฮะ คันนี้เข้ามาจูนแก๊ส LPG Real Time นะฮะ ยี่ห้อ AC นะฮะ ก็ของเดิมมาหนาๆ ท่วมๆ ปลายติดบาง นะฮะ จัดการให้เรียบร้อยนะครับ ล้อ 15 ทรงซิ่ง เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะจ๊ะ แก๊สนะครับ คันนี้จูนแก๊ส LPG ยี่ห้อ AC Real Time นะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไฟแมนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ แจ๊ส GE LPG นะฮะ ล้อ 15 ท่อใบนะครับ หลัง LPG โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ